พระบิดาเจ้าแห่งสวรรค์ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักและพระเมตตาที่ไม่สิ้นสุดแม้จิตวิญญาณของข้าพเจ้าจะหลงทางอยู่ในความมืดพระองค์ก็ยังคงทรงเรียกหาด้วยความกรุณาโปรดชำระหัวใจของข้าพเจ้าจากบาปและความกลัวและนำข้าพเจ้าเข้าสู่ความสว่างแห่งพระคุณของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดผู้สิ้นพระชนม์บนกางเขน เพื่อความรอดของเราโปรดปลดปล่อยข้าพเจ้าจากทางแห่งความพินาศและความสิ้นหวังล้างหัวใจของข้าพเจ้าด้วยพระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์และประทานความหวังและชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยพระพร พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดทรงเติมเต็มข้าพเจ้าด้วยฤทธิเดชของพระองค์ให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นและความกล้าหาญที่จะเดินออกจากความมืดและแสวงหาความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าโปรดทรงนำทางข้าพเจ้าทุกวันเพื่อให้ชีวิตนี้ดำเนินไปในทางสันติสุขและความสว่างของพระองค์ พระบิดานิรันดร์พระองค์คือผู้ทรงไถ่จิตวิญญาณและประทานเสรีภาพแท้จริงข้าพเจ้ามอบทั้งอดีต และอนาคตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์โปรดทรงใช้ชีวิตของข้าพเจ้าเพื่อเป็นพยานถึงพระสิริของพระองค์และข้าพเจ้าทูลขอสิ่งนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน